สวัสดีค่ะทุกคน ช่องบ้านสวนลุงมนแฟนเพจกลับมาแล้วนะคะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะคะ บรรยากาศในร้านของเรานะคะ ตื่นเช้ามานะคะ เราก็จะสวมวิญญาณแม่ค้าพ่อค้าเลยนะคะ ก็คือเปิดโรงเปิดร้านนะคะ จัดคงจัดของจ้าในร้านนะคะ เราก็จะต้องทำหน้าที่เช็คสต็อกนะคะ ว่าอีหยังแด่ที่ขาดหายไป เราก็สิได้เติมสต็อกให้จุกๆ เพื่อที่จะต้อนรับลูกค้าที่มานะคะ หลังจากนั้นเราก็สิต้องไปทำความสะอาดหน้าบ้านจ้า ก็จะมีอุปกรณ์ทำความสะอาดติดไว้หน้าบ้านนะคะ ติดประจำไว้ของเราเลยนะคะ นั่นก็คือไม้กวาดกับที่ตักขยะนะคะ ใบมงใบไม้ก็สิร่วงนะคะ หรือว่าเป็นเศษขี้ดงขี้ดินนะคะ เราก็สิกวาดให้มันเรียบเตียนสะอาดทั้งข้างในและข้างนอกนะคะ พี่น้องก็มาเบิ่งดูนะคะเนี่ย เราก็กวาดแบบนี้แหละจ้ะ ทำความสะอาดกันช่วยกันสองคนกับลุงมนนะคะ ใบมงใบไม้ เศษขี้ดินขี้ดอนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกขนมขนมนะคะ เราก็กวาดทุกเช้านะคะ พอเช้าเสร็จแล้วเย็นเราก็สิกวาดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้บ้านของเราสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ เราอยากให้บ้านของเรานะคะ เป็นที่สบายหูสบายตานะคะ เวลาลูกค้าเข้ามาก็สิได้รู้สึกว่า เออ บ้านเพิ่นเป็นตาเดินสะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็น่าจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อสินค้านะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกค้าบางคนเพิ่นก็สิเกรงใจนะคะ ไม่กล้าใส่รองเท้าเข้ามานู่นน่ะค่ะ ทั้งที่ว่าช่วงนี้นะคะ มันก็เป็นหน้าฝนเนาะ เราก็เลยบอกเข้ามาเลยค่ะลูกค้าจ๋า เข้ามาเลย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรากวาดได้ ให้แต่ลูกค้าเพิ่นมาอุดหนุนนะคะ แล้วก็มาเลือกจับจ่ายในของในร้านเรานะคะ เราก็ดีใจมากแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ เราก็จะทำทุกวัน ทำให้แล้วเสร็จนะคะ ก่อนที่จะไปทำกับคงกับข้าวนะคะ บางวันก็บ่ได้อาบนงอาบน้ำเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่มื้อนี้นะคะ เป็นทรงฟ้าวเปรี้ยวจักหน่อย อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาด แล้วก็มาเปลี่ยนลุงมนนะคะ ในการคิดค่าของ แล้วก็บริการสินค้าให้ลูกค้าข้างหน้าร้านนะจ๊ะ ลูกค้าเข้ามาแล้วเราก็จะบริการนะคะ แล้วก็ถามว่าลูกค้าอยากได้อะไรจ้า อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็คิดค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นเครื่องคิดเลขของเรานะคะ กดให้ลูกค้า แล้วก็ทวนอีกทีนึงนะคะ ลูกค้าเพิ่นก็เบิ่งไปนำละค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นช่องบ้านสวนลุงมนนะคะ ที่มีอาชีพแบบนี้ พี่น้องคนไหนที่อยากเปิดก็ลองดูเด้อจ้าเด้อ ช่วยกันทำความสะอาดกับลุงมนนะคะ เฮ็ดบ้านเรือนของเฮาให้สะอาด เทวดานางฟ้าก็สิมาอวยพรจ้า